น้ำยาขนมจีน ร้อนๆน้ำยาป่าเพิ่งออกจากในเตาเลย อืม ผักในสวนจ้ะเต็มถาด อยู่ในครัวพี่น้อง อืม ร้อนๆ อืม เสียงข้างบ้านเขาเจาะสว่าน อืม โอ้วันนี้ ผักสะใจมาก <laughs> เต็มถาดเลย กำลังกวนลูกพรุนจ้ะ ไปเก็บลูกพรุนมา ลูกพรุนสุกหล่นระเนระนาดเลยในสวน ที่เมืองไทยก็จะทำมะม่วงกวนใช่ไหมคะ ต่างประเทศก็ทำลูกพรุนกวนเนาะค่ะ เดี๋ยวป้ากวางจะลงคลิปให้ดูนะ เสียดายมัน มันหล่นเต็มพื้น อืม ปลาร้าอร่อยปลาร้าหลานย่า ไม่หวานไม่เค็มไม่คาวส่งทั่วไทยนะพี่น้องจ๋า โปรโมชั่นสามขวดหนึ่งร้อยบาทนะ ลูกค้าประจำนี่สั่งกันเป็นโหลเลยนะคะ โหลหนึ่งเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะ กินดี หอม ไม่คาว ขายดีจ้ะ ผักเคล อ่อนๆเลย ถั่วแขกจากในสวนอวบมาก แสดงว่าดินดีเนาะ อืม อืม อร่อย ผักชี อืม ลมหนาวเริ่มมาแล้วค่ะช่วงนี้ หมดเดือนปลายเดือนกันยาหมดหน้าร้อนละ เริ่มเข้าหน้าหนาว อืม หวานมาก อืมแซ่บ แซ่บปลาร้า อืม อืม กระชาย อืม หน้าร้อนเนี่ยฝรั่งเขาจะซ่อมแซมบ้านกันพี่น้องทาธงทาสีทำหนุนทำนี่ยิ่งอากาศดีๆนี่ออกมาข้างนอกเกลี้ยว แล้วตรงนี้ที่ป้า kwang ย้ายมาอยู่ใหม่มันเป็นเขตเซนทรูมนะคะเป็นเขตในตัวเมือง บ้านติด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 กันพี่น้องมันมีแต่เสียงจ้ะ ไม่เป็นส่วนตัว ที่ย้ายมาอยู่ที่ในตัวเมืองเพราะว่า เขาเรียกว่าเขตเทศบาลเนาะค่ะเป็นเทศบาลเล็กๆอ่ะ มันใกล้ที่ทำงานป้า kwang นะคือขี่จักรยานห้านาที เพราะว่ายังคิดว่าเราต้องทำงานอยู่ที่นี่อีกหลายปีค่ะ ถ้าไปอยู่ไกลๆมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาหิมะมาเยอะๆนอกเมืองหรือว่าตามเขตนอกๆอ่ะ มันจะมีหิมะเยอะแล้วมันจะไม่สะดวกกับการเดินทางมาทำงาน จะมีปัญหา ก็เลยเลือกมาอยู่ตรงนี้จากไกลๆ อืม อร่อย สะระแหน่ขนมจีนมาเข้ากันเข้ากันเนาะ อืม